สกินแคร์รักษาสิวสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรอยู่นะจ๊ะนี่จ้ะเป็นสิวหมองคล้ำแล้วก็มีจุดด่างดำเยอะมากท้องเก้าเดือนนะทุกคนดูสิแล้วก็ผิวหน้าท้องไม่แตกลายเลยจ้าสวัสดีทุกคนปีโป้เองนะใน channel pipodiy นะจ๊ะวันนี้ปีโป้จะมาแชร์สกินแคร์ routine สำหรับแม่ท้องแล้วก็สกินแคร์รักษาสิวสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรอยู่นะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้ปีโป้ท้องได้เก้าเดือนแล้วทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูท้องว่าตอนนี้ท้องใหญ่โตมากจริงๆแต่ผิวหน้าท้องไม่แตกลายเลยจ้าไปดูกันนี่ให้ดูใกล้ๆไปเลยนี่ก็คือท้องเก้าเดือนนะทุกคนดูสิว่าท้องใหญ่มากจริงๆแล้วก็ผิวหน้าท้องไม่แตกลายเลยจ้าทั้งผิวหน้าท้องแล้วก็ผิวหน้านะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าปีโป้ใช้สกินแคร์ routine อะไรดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวหน้าท้องกันบ้างนะจ๊ะไปเริ่มกันเลยเห็นไหมทุกคนว่าท้องเก้าเดือนแล้วก็คือผิวหน้าท้องไม่แตกลายเลยแต่ตอนนี้ปีโป้เจอปัญหาผิวอย่างหนักมากๆก็คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปทะเลเพิ่งกลับมานะจ๊ะนี่จ้ะเป็นสิวแล้วก็มีความรู้สึกว่าผิวของปีโป้อะไวต่อแสงมากๆก็คือมีความแบบว่าหมองคล้ำแล้วก็มีจุดด่างดำเยอะมากเราก็เลยต้องหาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าดูแลสิวแล้วก็รักษาใบหน้าของเราให้ยังคงสวยเอาไว้ได้อยู่นะและที่สำคัญตอนนี้เนี่ยปีโป้เนี่ยท้องอยู่ใช่ไหมก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าปลอดภัยทั้งแม่แล้วก็ลูกน้อยในครรภ์ปีโป้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของปีโป้ว่าปีโป้ใช้สกินแคร์อะไรบ้างที่ช่วยรักษาสิวในระหว่างตั้งครรภ์แล้วก็ดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวหน้าท้องไปด้วยนะจ๊ะไปดูกันว่าปีโป้ใช้อะไรนี่เลยจ้า PregSkin นะสกินแคร์ที่ปีโป้ใช้อยู่ตอนนี้นะบอกเลยว่าเป็นสกินแคร์ที่เหมาะสำหรับแม่ท้องแล้วก็เหมาะสำหรับคุณแม่ที่กำลังให้นมด้วยเพราะว่าสารยังคงส่งไปถึงลูกในช่วงให้นมได้อยู่นะและที่สำคัญคนที่ไม่ท้องผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะจริงๆแล้วว่าก็คือสามารถใช้ได้ทุกคนนะขนาดคนท้องยังใช้ได้เลยโดยเฉพาะคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยสบายใจหายห่วงนะจ๊ะ PregSkin เนี่ยเหมาะสำหรับสาวๆทุกผิวเลยไม่ว่าจะเป็นผิวมันผิวแห้งผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยสำหรับปีโป้นะหลังคลอดให้นมบุตรเนี่ยปีโป้ก็ยังคงใช้ PregSkin ยาวๆไปเลยนะเพราะว่าเขาผ่านการทดสอบจากสหรัฐอเมริกาว่าอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายปราศจากพาราเบนซิลิโคนแอลกอฮอล์แล้วก็สารกันเสียทุกๆชนิดเลยสารที่แม่ท้องห้ามใช้นั่นก็คือวิตามิน เอ เรตินอล salicylic acid และ benzoyl peroxide สารที่อยู่ในพวกยาแต้มสิวหรือพวก whitening product อันนี้ก็คือห้ามใช้เด็ดขาดเดี๋ยวมาดูกันว่าปีโป้ใช้ตัวไหนอะไรยังไงบ้างขั้นตอนแรกนะในการบำรุงผิวหน้าของปีโป้ระหว่างตั้งครรภ์ก็คือหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วปีโป้จะลงด้วยเซรั่มตัวนี้ Blemish Control Skin Caring Serum เนื้อครีมของเซรั่มตัวนี้นะจะเป็นเนื้อครีมที่บางเบาแล้วก็ซึมซับผิวได้ดีมากๆเวลาปีโป้ใช้ปีโป้ก็ใช้ประมาณสองปั๊มนะนี่แต้มไปแบบนี้เลย ห้าจุด บนใบหน้า แล้วก็นวดเป็นวงกลมเบาๆแบบนี้ ใช้เป็นประจำนะทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้ว เซรั่มตัวนี้เนี่ยจะช่วยปลอบประโลมผิวของเรา แล้วก็จะช่วยเหมือนเติมน้ำให้กับผิวเราด้วย แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสิวแบบปิโป้เนี่ยเห็นไหมเป็นสิวแบบเนี้ยสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวผดต่างๆ ก็คือเซรั่มตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของปัญหาสิวได้ด้วย ก็คือเนี่ยเห็นผลเลยอะ่ะ ก็คือปิโป้ใช้ตัวเนี้ยมาได้ประมาณแบบสามสัปดาห์แล้วอะ่ะ ก็คือยุบลงไปเลยจ้ะ คือดีมาก ผิวหน้าก็คือกระจ่างใสขึ้น แล้วก็สามารถลดรอยดำลดรอยแดง รอยอักเสบของสิวได้ด้วย ผลัดเซลล์ผิวเก่าของเราได้ด้วยนะ แทนตัว เอ เอช เอ นั่นเองก็คือจะไม่ทำให้ผิวของเรานั้นระคายเคือง ตัวนี้ก็คือดี หลังจากที่ลงเซรั่มเสร็จแล้วปิโป้ก็จะต่อด้วยตัวนี้เลย Brightening Age Defying Moisturizing Facial Cream เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมของเขานะคะ เป็นเนื้อครีมสีขาวแบบนี้เลย เป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นแล้วก็นุ่ม ซึมซับง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ เวลาปิโป้ทาปิโป้ก็จะแต้ม ห้า จุดเหมือนกัน ทึบทึบทึบจากนั้นก็วนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลย สำหรับเนื้อครีมตัวนี้ก็คือเหมือนกันเลยทุกคนกลิ่นดีมากกลิ่นก็คือไม่ฉุนเลย รับรองว่าแม่ท้องที่แบบว่าแพ้เหม็นกลิ่นต่างๆ ก็คือใช้ตัวนี้ได้สำหรับตัว moisturizing ตัวนี้นะ ก็จะช่วยในเรื่องของปัญหาผิวหมองคล้ำรอยดำต่างๆ แล้วก็เรื่องของริ้วรอยได้ด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะ จะทำให้ผิวของเรานั้นดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็เรียบเนียน ผิวก็จะสม่ำเสมอแบบนี้นั่นเองทุกคนหลังจากใช้แล้วนะพี่โป้รู้สึกว่าผิวมีความชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำแล้วก็แบบอิ่มเอิบมากๆทุกคนอันนี้คือแบบดีมากๆปีโป้ชอบมากเพราะว่าปีโป้เป็นคนผิวแห้งไงชอบครีมที่แบบว่าเติมน้ำให้กับผิวทำให้ผิวเรานั้นอิ่มเอิบอันนี้ก็คือแบบดีมากๆนี่แหละก็คือสกินแคร์ผิวหน้าของปีโป้ในช่วงนี้นะตัวแรกก็คือเป็นเซรั่มช่วยบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของสิวต่างๆตัวนี้ก็จะเป็น moisturizing นะบำรุงผิวเติมน้ำให้ผิวนั่นเองสองตัวนี้ก็คือเอาอยู่แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการบำรุงผิวหน้าท้องกันบ้างสำหรับผิวหน้าท้องปีโป้จะใช้เป็นตัวนี้เลย PregSkin Intensive Hydrating Stretch Mark Butter นั่นเองนะทุกคนจะให้ดูเนื้อครีมก็คือเข้มข้นมากทุกคน เนี่ย เข้มข้นจริงๆเวลาทานะทุกคนปีโป้ก็จะแต้มไปที่หน้าท้องแบบนี้เลย แล้วก็จะเอาครีมแต้มบนฝ่ามือแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ warm ครีมของเขาแบบนี้วนเนื้อครีมบนฝ่ามือนะจากนั้นก็ ทาไปที่บริเวณหน้าท้องของเราได้เลย อยากจะบอกว่าเนื้อครีมของเขาเข้มข้นมากๆ แต่ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคนและที่สำคัญซึมซับง่ายมากๆ นี่เป็นครีม butter แบบนี้ กระปุกใหญ่แบบนี้บอกเลยว่าคุ้มมากปีโป้แนะนำเทคนิคในการทาหน้าท้องนะทุกคนพยายามนวดแบบนี้นะ นวดเนื้อครีมแบบนี้บริเวณหน้าท้องประมาณหนึ่งนาทีนะ เพื่อทำให้ครีมของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวของเรานั้นมีความกระชับแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนั่นเองทุกคน Stretch Mark Butter อันนี้สามารถใช้คู่กับ oil ก็ได้นะทุกคนจะทำให้ผิวนั้นมีความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญตัวเนี้ย butter อันเนี้ยจะช่วยนำ oil เนี่ยซึมซับเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆเลยปีโป้ก็จะใช้คู่กันไปเลยนะสำหรับแม่ท้องคนไหนที่กลัวว่าผิวจะแตกลายนะปีโป้แนะนำว่าให้ทาครีมตัวนี้นะตั้งแต่เดือนแรกๆเลย แล้วก็ทาอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทั้งเช้าเย็น อย่างปีโป้เป็นคนที่ผิวแห้งมากๆปีโป้ก็จะทาแบบทั้งเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลย เพราะว่ากลัวผิวแตกมากจริงๆ และนอกจากผิวหน้าท้องที่ปีโป้ทาครีมแล้วเนี่ย อีกจุดสำคัญก็คือบริเวณสะโพกและต้นขานั่นเองทุกคนลืมไม่ได้เลย และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือเนินอกนั่นเองทุกคน เพราะว่าหน้าอกของเราเนี่ยจะมีการขยายใหญ่ขึ้น ยิ่งช่วงเดือนที่ เจ็ด แปด เก้า เนี่ยหน้าอกจะแบบหืมจากไซส์ A เนี่ยกลายเป็นแบบว่าไซส์ C ทันทีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทาที่บริเวณเนินหน้าอกด้วย นี่อยากจะให้ดูว่าหลังจากที่ทาครีมเสร็จแล้วจะสังเกตได้เลยว่าผิวจะมีความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้นนะทุกคนเห็นไหมผิวก็คือมีความสวยอะทำให้ผิวของเรามีความแบบว่าชุ่มฉ่ำแล้วก็ผิวเรียบเนียน แนะนำว่าให้ทาตั้งแต่ก่อนคลอดแล้วก็หลังคลอดไปเลยนะทุกคนแบบนี้ท้องจะได้สวยเหมือนปีโป้นะ ทั้งหมดนี้ก็คือสกินแคร์ routine ที่ปีโป้ใช้อยู่ในตอนนี้นะทุกคนปีโป้อยากจะบอกว่า PregSkin ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่เชื่อปีโป้เลยว่าคุ้มค่ามากๆ ถ้าเกิดใครอยากจะสั่งตามก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ PregSkin นะ หรือว่าจะสะดวกช่องทาง Facebook ก็เข้าไปที่ PregSkin เหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยากจะดูข้อมูลหรือสั่งซื้อต่างๆ เข้าไปที่ ไลน์ Instagram PregSkin ที เอช เดี๋ยวยังไงปีโป้จะใส่ข้อมูลรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ที่ข้อความด้านล่างแล้วกันนะจ๊ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับแม่ๆทั้งหลายนะคะ เดี๋ยววันนี้ปีโป้ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มาดูกันว่าปีโป้จะมาอัปเดตอะไรอีกที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามปีโป้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook รวมถึงกด Subscribe ช่อง pipodiy ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย